ขายบน TikTok ยังไงนะครับให้มียอดขายหลักแสนต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องออกหน้ากล้องและมี Ai ช่วยในการทำนะครับถ้าคุณอยากรู้นะครับคุณต้องดูคลิปคลิปนี้เลยนะครับคอร์ส TikTok ของโค้ชบีนะครับสอนให้คุณไม่จำเป็นต้องออกหน้ากล้องแต่สามารถมียอดขายได้จาก TikTok ได้นะครับและอันที่สองนะครับใช้ Ai ช่วยในการที่ทำให้คุณนั้นเนี่ยคิดคอนเทนต์ในการทำ TikTok นั่นเองซึ่งบอกเลยนะครับถ้าคุณสามารถใช้ Ai ในการทำคอนเทนต์ลง TikTok ได้นะครับคุณจะเบาขึ้นมากๆเลยเพราะหลายคนคิดคอนเทนต์ไม่ออกทำคลิปไม่เป็นไม่รู้จะออกมาทำคลิปอย่างไรอยากจะรีวิวสินค้าชิ้นนี้แต่พูดไม่ออกคิดสคริปต์ไม่ออกหัวข้อคลิปพาดหัวคลิปต้องคิดอย่างไรทำอย่างไรคุณรู้ไหมครับว่าต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้าคุณใช้ Ai ในการช่วยทำ TikTok เป็นคุณไม่ต้องคิดเองเลยนะครับและคำพูดที่ได้นะครับจะเป็นคำพูดที่ถูกสกัดมาแล้วครับว่ามันจะหยุดนิ้วคนได้มาก Ai มันสกัดความรู้มาจากคนทั้งโลกครับแล้วรู้แล้วว่าประโยคเหล่านี้ถ้าใช้พูดมีแนวโน้มที่คนจะหยุดนิ้วดูคลิปคุณครับนี่แหละครับคือการทำ TikTok ไม่ว่าจะเป็นนายหน้า TikTok หรือเจ้าของสินค้าเองนะครับถ้าคุณรู้จักใช้ Ai มาช่วยคุณในการทำคอนเทนต์มันง่ายขึ้นสิบเท่าร้อยเท่าเลยทีเดียวและทั้งหมดทั้งมวลที่โค้ชบีพูดนะครับมีสอนอยู่ในคอร์สคอร์สนี้เลยนะครับชื่อคอร์สว่า TikTok พันบ้านง่ายนิดเดียวเป็นคอร์สที่โค้ชบีนะครับสอนวิธีการทำ TikTok ทั้งหมดเลยนะครับแบบสามร้อยหกสิบองศาตั้งแต่คุณเริ่มต้นจนกระทั่งคุณมียอดขายหลักล้านต่อเดือนก็มีเนื้อหาอยู่ในหลักสูตรนี้แล้วที่สำคัญนะครับเพิ่มเนื้อหาการใช้ Ai ทำ TikTok ลงไปในคอร์สนี้ด้วยนะครับคอร์สนี้มีสองแบบนะครับแบบออนไลน์กับแบบสอนสดเจอตัวจับมือทำถ้าแบบออนไลน์เป็นคอร์สพร้อมเรียนทันทีแล้วนะครับคุณสมัครปุ๊บนะครับแอดมินจะดึงคุณเข้ากลุ่มนะครับเข้าไปเรียนได้เลยนะครับเจ็ดบทใหญ่ๆยี่สิบชั่วโมงนะครับเรียนตอนไหนก็ได้ตามสะดวกนะครับผมไม่ต้องรอวันเวลาอะไรทั้งสิ้นสมัครปุ๊บเข้าเรียนได้ทันทีแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับแบบสอนสดเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลยถ้าไม่เป็นโค้ชบีไม่ให้คุณกลับบ้านครับถ้าเกิดคุณเลือกคอร์สแบบสอนสดนะครับโค้ชบีจะแถมคอร์สแบบออนไลน์ที่เมื่อสักครู่โค้ชบีพูดถึงนั้นเนี่ยให้กับคุณไปด้วยฟรีๆและจะมีหนังสือเล่มนี้นะครับแถมให้กับคุณไปด้วยนะครับชื่อหนังสือว่าจากศูนย์สู่ล้านด้วย TikTok เป็นหนังสือที่สรุปสาระสำคัญนะครับในการทำ TikTok ตั้งแต่คุณมีความรู้เป็นศูนย์จนกระทั่งคุณมีรายได้หลักล้านต่อเดือนทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับและที่สำคัญนะครับมีเงินคุณก็ซื้อไม่ได้นะครับเพราะโค้ชบีไม่มีขายที่ไหนนะครับเฉพาะคนที่เรียนคอร์สสอนสดเจอตัวจับมือทำกับโค้ชบีเท่านั้นนะครับที่จะได้หนังสือเล่มนี้ไปและในวันเรียนวันนั้นนะครับโค้ชบียังจะตั้งกล้องนะครับบันทึกภาพการสอนสดวันนั้นเอาไว้ด้วยเพื่อให้คุณนะครับกลับไปเรียนย้อนหลังได้ตลอดชีวิตไม่มีหมดอายุนะครับแล้วก็อีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับมือใหม่ผู้เริ่มต้นในการทำ TikTok โค้ชบีมีหนังสือเล่มนี้ครับชื่อหนังสือนะครับว่าหาเงินล้านง่ายๆด้วย TikTok Shop ฉบับทำได้จริงไม่มโนเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นอยากจะทำ TikTok ใหม่ๆนะครับติดตะกร้ายังไงไลฟ์สดยังไงเลือกสินค้ายังไงแบบนี้แหละครับในหนังสือเล่มนี้สอนละเอียด ยิบทีเดียวคุณสามารถกางมือถือคุณแล้วก็กดปุ่มตามได้เลย คุณชอบแบบไหนคุณก็เลือกแบบนั้นนะครับ ถ้าชอบอ่านหนังสือเป็นผู้เริ่มต้นใหม่ คุณก็เลือกหนังสือเล่มสีแดง ถ้าคุณชอบเรียนออนไลน์ไม่อยากเดินทาง คุณก็เลือกคอร์สเรียนออนไลน์ แต่ถ้าเกิดคุณอยากเจอตัวโค้ชบีคุณก็เลือกคอร์สแบบสอนสดเจอตัวจับมือทำนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ คุณก็จิ้มสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะครับ ตะกร้าหนึ่งก็คือหนังสือ ตะกร้าสองปกสีดำก็คือคอร์สเรียนออนไลน์ ตะกร้าสามปกสีน้ำเงินนั่นก็คือคอร์สสอนสดนั่นเอง แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง Facebook คุณก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยครับว่าคุณจะเลือกแบบไหนอย่างไร
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับ จิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับ แล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์